Three, two, one.
สวัสดีครับวันนี้นะครับพวกเรามาพาทุกคนเล่นเกมเกมกล่องปริศนาครับก็จะเป็นเกมกล่องปริศนาที่รวม soft power ทั้งหมด ยี่สิบ อย่างในพิษณุโลกนะครับไว้อยู่ในนี้เลยนะครับ ก็เลยจะให้เพื่อนๆเนี่ยได้ลองสนุกโดยการสุ่มจับไข่ขึ้นมาครับว่าเออจะได้ soft power อันไหนของในพิษณุโลกครับเดี๋ยวลองให้เพื่อนๆลองเล่นกันเลยดีกว่าครับลอง
ประเพณีล้างบ่อเกลือ นครไทยนะครับ
อ่าประเพณีล้างบ่อเกลือของนครไทยนะครับอ่าลองให้เพื่อนๆเนี่ยลองสแกน คิว อาร์ code ในสิ่งที่ได้ครับ ดูสิว่าจะได้อะไร ครับก็จะขึ้นมาเป็นข้อมูลเกี่ยวกับ ประเพณีที่จับได้เลยครับอ่าลองโชว์ในกล้องนี่เป็นแบบนี้นะครับ